สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้ำก็อยู่ที่ตลาดน้ำนะคะคลองลัดมะยมนะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ซึ่งตลาดนี้นะคะมีของกินอ่าเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งอ่าสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูชมนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจและน่าทานนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะมาค่ะ ตามอ้ำมาเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะก็ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะ ก็เป็นตลาดน้ำโบราณนะคะ ตั้งอยู่ย่านตลิ่งชันกรุงเทพนี่เองนะคะ ก็มีอาหารและของกินหลากหลายเยอะเลยนะคะ ส่วนโซนนี้นะคะ อ้ำก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูชมนะคะสำหรับของฝากนะคะ งานแฮนด์เมดนะคะ ที่สวยๆงามๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหานะคะ ก็แนะนำเลยนะคะในโซนนี้นะคะ ซึ่งมีหลากหลายสินค้าทีเดียวนะคะสำหรับตกแต่งบ้านนะคะ หรือว่าซื้อเป็นของฝากอ่าประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช้างน้อยนะคะ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ กระเป๋านะคะ กระเป๋าทรงต่างๆนะคะ อ่าเป็นงานฝีมือนะคะ น่ารักทีเดียวนะคะ ก็อ่าเอาไว้ซื้อใส่ของนะคะ เวลาไปช้อปปิ้งนะคะอ่าก็มาเลือกสรรนะคะ ค่ะก็ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะ ก็เหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ แล้วก็สัมผัสธรรมชาตินะคะสำหรับวันหยุดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้อ้ำก็นำเสนอในด้านของโซนอาหารของกินนะคะต่างๆนะคะ ส่วนโซนนี้ก็ของฝากนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ค่ะกระเป๋านะคะ หลากหลายนะคะ สวยงามมากๆ อันนี้ก็อ่านะคะก็เอาอ่า น่ารักน่ารักกิ๊บเก๋นะคะ เป็นสร้อยคอนะคะ ต่างๆนะคะ โอ้โหนะคะ สวยงามมากๆอ่านะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบในแนวนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณอ่าของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ เก๋ไก่เก๋ไก่อะไรประมาณนี้นะคะ กระเป๋าใบเล็กใบน้อยนะคะ รูปทรงแบบน่ารักน่ารักนะคะ เป็นงานฝีมือนะคะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้ที่ครอบกุญแจรถนะคะ สองชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ ในโซนนี้นะคะ อ้ำก็แนะนำนะคะ แนะนำให้มาก่อนกลับบ้านนะคะ ก็แนะนำให้มาดูชมนะคะ เหมาะสำหรับ อ่า เพื่อนๆนะคะที่ อ่า จะมาเป็นครอบครัวนะคะ หรือมาเดินเที่ยวชมกับเพื่อนๆนะคะ อ้ำก็ อ่า แนะนำนะคะ คลองลัดมะยมนะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะ ก็มาชมธรรมชาตินะคะ ก็มาเลือกซื้อ อ่า สินค้าต่างๆนะคะ แล้วก็ของฝากนะคะ แล้วก็ อ่า ที่นี่นะคะก็มี อ่า เรือนะคะ เพื่อชมธรรมชาติด้วยนะคะ ก็คนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เหมาะสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ อ่า ราคาอาหารของฝากที่นี่ไม่แพงนะคะ บอกได้เลยว่า อ่า เที่ยวได้เกือบทั้งวันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักนะคะ อ่า ก็เลือกมาดูชมก่อนนะคะ เผื่อว่าชอบนะคะ เอามาตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมีป้ายบอกราคาด้วยนะคะ แต่ละ อ่า แต่ละอย่างนะคะ แบบนี้เยอะเลยนะคะ ค่ะ โซนนี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นของฝากนะคะ เสื้อผ้านะคะ โซน handmade นะคะ งานฝีมือนะคะ อ่า นะคะ ก็ภาพรวมๆนะคะ ก็เอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ เป็นแนวทางนะคะ กางเกงช้างนะคะ อ่า สีสันสวยงามนะคะ เสื้อนะคะ เสื้อผ้านะคะ อ่า ตัวหนึ่งก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับเด็กก็มีนะคะ ค่ะ สร้อยคอต่างๆนะคะ พวงกุญแจนะคะ ต่างหูนะคะ รูปสัตว์ต่างๆนะคะ โซนนี้ทั้งหมดนะคะ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ จะเป็นถ้วยชามนะคะ ก็ อ่า มีให้เลือกเยอะหลายแบบเลยนะคะ อ่า รูปสัตว์ต่างๆนะคะ แบบนี้นะคะ งานฝีมือนะคะ ก็หาชมได้ยากนะคะ ค่ะ ก็เปิดตั้งแต่ อ่า แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นงานฝีมือนะคะ อันนี้ก็ถ้าเราหยอดเหรียญ สิบ บาทนะคะ ก็จะเคลื่อนไหวนะคะ อ่า ให้เราได้เห็นถึงวิถี อ่า สมัยก่อนนะคะ หยอดเหรียญนะคะ ก็จะเคลื่อนไหวนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นงานฝีมือนะคะ น่ารักน่ารักหาชมได้ยากทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะสุภาษิตนะคะ อ่า นะคะ หยอดเหรียญ สิบ บาทนะคะ อ่า ก็จะเคลื่อนไหวนะคะ ให้เราดูนะคะ ค่ะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับอั้มกิตติคุณด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่นำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ สำหรับวันหยุดนะคะ เผื่อว่า อ่า จะมาเที่ยวชมนะคะ ก็ลองมาเที่ยวชมดูนะคะ อ่า ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะ อยู่แถวตลิ่งชัน กรุงเทพนี่เองนะคะ เนี่ยค่ะ สินค้าต่างๆนะคะ ก็โอ้หลากหลายนะคะ เป็นงานฝีมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็น งานฝีมือนะคะ อ้ำก็ลอง อ่า นะคะ ค่ะ ทางร้านก็ทำสาธิตให้เราดูนะคะ ค่ะ เป็นปืนไม้นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็นำมาฝากนะคะ เป็นงานฝีมือทั้งหมดนะคะ เป็นงานแฮนด์เมดนะคะ อ่า ถ้าชอบก็ลองมาเที่ยวชมนะคะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหน อ้ำขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูชมนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะว่าจะนำอะไรน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นงานฝีมือทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็รักๆทุกท่านนะคะ บายบายก่อนค่ะ